รัฐมนตรีกระทรวงDEนะครับนำเสนอในที่ประชุมรัฐสภาให้ประเทศไทยกลับมาใช้ระบบ Single Gateway อีกครั้งหนึ่งเขามาอีกแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับ <laughs> งานจะเข้าพวกเราอีกแล้ว <laughs> เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับมีการประชุมสภาเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่านเดี๋ยวท่านจะเอาคลิปนี้ไปฟ้องร้องได้นะครับผมไม่เอ่ยนามท่านดีกว่านะครับท่านได้ขึ้นตอบคำถามในรัฐสภาในระหว่างการประชุมสมัยสามัญประจำปีครั้งที่2นะครับพูดถึงประเด็นเรื่องของการที่ตอนนี้มีแก๊ง call center นะครับออกล่อลวงหลอกเงินประชาชนมากมายเป็นปัญหาที่รัฐบาลพยายามจะแก้ไขปัญหาอยู่ตอนนี้ บอกว่าต้องแก้กฎหมายและต้องเพิ่มอำนาจในการจัดการด้วยรูปแบบในการแก้ไขนะครับ ท่านรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่ชัดเจนนักนะครับแต่มีการพูดถึงประเด็นใหญ่ๆเช่นการแก้ไขพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ที่กำลังมีการศึกษากันอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าจะทำยังไงถึงจะควบคุมระบบเงินคริปโตนะฮะเพราะว่าทางรัฐเนี่ยมองว่าเงินคริปโตเนี่ยเป็นช่องทางที่เวลามีใครมาทำอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายในประเทศไทย ไปหลอกลวงเงินประชาชนมาได้เงินแล้วเนี่ยสามารถหอบเงินหนีออกต่างประเทศ ผ่านทางช่องทางคริปโตเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้น ต้องจัดการกับเรื่องปัญหาคริปโตเหล่านี้ โดยเสนอให้จัดตั้ง Single Gateway เพื่อควบคุมข่าวสาร ครับผมคุณผู้ชมจำได้ไหมครับคำว่า Single Gateway นะครับคำนี้นี่เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วรัฐมนตรีว่าการสมัยนั้นจะเป็นกระทรวง ICT นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อกระทรวง ตอนนั้นเขาก็มีการเสนอว่าเราจะทำการควบคุมข่าวสารการสื่อสารทั้งหมดในประเทศนะครับ Single Gateway ผมอธิบายสั้นๆก็คืออินเทอร์เน็ตช่องทางเข้าออกในประเทศเนี่ยนะฮะ เราก็จะมีเหมือนเป็นเขื่อนไปกั้นไว้ แล้วก็ดักเก็บข้อมูลทั้งหมดตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดก่อนที่จะเข้าทั้งเข้าและออกเพื่อให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอยู่ตลอดเวลาตอนนั้นเมื่อ8ปีที่แล้วก็ได้รับความตื่นตัวจากคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่มากมายนะครับแล้วทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับหลายคนไม่เห็นด้วยอย่าเรียกว่าหลายคนดีกว่าผมว่าทุกคนไม่เห็นด้วย <laughs> นะไม่มีใครเห็นด้วยแม้กระทั่งผมนะยิ่งตอนนั้นผมเองเนี่ยความรู้อาจจะยังไม่มากเท่าตอนนี้นะเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาสักพักหนึ่ง8ปีเราก็เหมือนมีประสบการณ์มากขึ้นตอนนั้นเนี่ยผมถึงกับลงไปศึกษาเลยนะคำว่า Single Gateway มันคืออะไร อยู่ดีๆเราจะปิดกั้นช่องทางการสื่อสารของอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วเราจะกรองทุกอย่างได้เนี่ย มันต้องทำยังไงถึงจะทำแบบนั้นได้ตอนนั้นผมก็ค้นพบนะครับว่า ไม่น่าทำได้นะคือผมได้รับเชิญไปออกรายการข่าวไปสัมภาษณ์หลายๆที่มากผมก็ยืนยันเลยว่าการที่คุณจะกรองน้ำทั้งเขื่อนเนี่ย ให้มันออกเป็นรูท่อเอสลอนเล็กๆแค่นิ้วเดียว เพื่อที่คุณจะแจกแจงน้ำที่ไหลออกมาว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็บันทึกไว้ทั้งหมดมันยากมาก ข้อมูลมันไหลผ่านเป็นวินาที วินาทีหนึ่งคุณคิดดูทั้งประเทศคนส่งอินเทอร์เน็ตทั้งเข้าทั้งออกอัปโหลดและดาวน์โหลด ใน1วินาทีคุณว่าทั้งประเทศไทยมันมีปริมาณมากขนาดไหนครับเยอะมากนะ แล้วมันไม่ใช่มีแค่วินาทีเดียวไงมันมีวินาทีต่อมามันมีนาทีต่อมามันมีชั่วโมงต่อนะข้อมูลมันมหาศาล เอาแค่ว่าคุณจะ handle ยังไงให้ได้1วันเนี่ยยากแล้ว นะครับตอนนั้นผมก็พูดเลยว่าไม่น่าทำได้ แล้วก็ได้รับการตอบสนองจากปฏิกิริยาของคนทั่วไปตอนนั้นมีมหกรรม F5 แห่งชาติบุกถล่มเว็บไซต์ของกระทรวง ICT เพื่อเป็นการแสดงพลังว่าเราไม่เห็นด้วยเรื่องนี้ใช่ไหมครับทุกคนก็กด F5 กันจนกระทั่งเว็บไซต์นี่ล่มไปเลยตอนนั้นคนในรัฐบาลก็เริ่มรู้จัก เราจะทำไงให้เว็บเราไม่ล่มทำให้เว็บเรารองรับ bandwidth การกด F5 ได้เยอะๆนะฮะก็มีคนไปบอกเขาว่าทำไมไม่ใช้ Cloudflare <laughs> ก็ นั่นเป็นครั้งแรกที่ทำให้คนในรัฐบาลนะครับรู้จัก Cloudflare เป็นครั้งแรกนะครับแล้วทุกวันนี้ก็น่าจะไปใช้กันหมดแล้วแล้วก็ไม่มีใคร F5 อีกเลยนะเปลืองค่า bandwidth มากเลยทุกวันนี้เปิด Cloudflare bandwidth สูงๆไว้ <laughs> มหกรรม F5 เนี่ยมันเป็น ได้รับการยกย่องไปทั่วโลกเลยนะในวงการอินเทอร์เน็ตนะครับ บอกว่านี่คือวิธีการ DDoS แบบ OTOP แบบภูมิปัญญาชาวบ้านเลย คือมันไม่ต้องรวมตัวกันมันไม่ต้องนัดแนะกันมันขอแค่ทุกคนเห็นพ้องต้องกันในเรื่องเดียวแล้วทำสิ่งเดียวกันทุกคน นะฮะตอนแรกก็กดกันรัวๆจนนิ้วเมื่อย ตอนหลังนึกได้เฮ้ยไม่เห็นยากเลยเราก็เอาไขควงอ่ะหรืออะไรแหลมๆอ่ะแทงเข้าไปตรงปุ่ม F5 เลยให้มันไปขัดกับรูอื่นกดค้างมันก็ได้เหมือนกันไงมันก็ F5 รัวๆเหมือนกันก็กดค้างทิ้งไว้เลยจนปุ่มยางของคีย์บอร์ดตรง F5 เนี่ยเรียกว่าเสื่อมสภาพกันเลยทีเดียว นะ <laughs> ไม่ต้องไปทำ DDoS DDoS นี่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ต้องมีเครื่องซอมบี้เซิร์ฟเวอร์หลายๆกันผูกกันแล้วรวมพลังกันแล้วถึงจะไปถล่ม bandwidth ของเว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งได้ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ต้องเลยขอแค่ยินยอมพร้อมใจกันนัดกันก็พอวันนี้ 6 โมงเย็น <laughs> อยู่บ้านใครบ้านมันกด F5 สบายกันไปนะครับเรื่องก็เงียบไป8 ปีที่แล้ว มาปีนี้เขาจะกลับมาทำ Single Gateway อีกทีหนึ่งแล้วคราวนี้ผมเปลี่ยนดีกว่าคราวที่แล้วผมต่อต้านมากคราวนี้ผมเปลี่ยนดีกว่าผมบอกว่าทำเลย ทำเลยครับไม่ห้ามละ นะเปลี่ยนใจละทำเลยไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยนะแต่อยากจะบอกอยากจะขออย่างเดียวว่า ถ้าทำแล้วไม่สำเร็จนะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลงทุนทำเรื่องนี้ไปเนี่ยที่เอาเงินของรัฐบาลเอาเงินของราชการไปใช้ซึ่งมาจากภาษีประชาชนเนี่ย ช่วยชดใช้คืนทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะ ถ้าคุณทำไม่สำเร็จ ผมก็อยากจะดูเหลือเกินว่าท่านรัฐมนตรีจะสามารถทำสำเร็จได้หรือไม่ ไม่ต้องมากครับ ขอแค่ท่านบันทึกทุกอย่าง จัด category ให้ทันเก็บทุกอย่างให้ทันนะแล้วเก็บทุกอย่างจัดหมวดหมู่ให้ได้ด้วย ผมขอแค่สัปดาห์เดียวผมขอแค่ Single Gateway สัปดาห์เดียว แล้วท่านจะรู้ว่า ฮาร์ดดิสก์ท่านมีกี่ล้านเทราไบต์ก็ไม่พอครับแล้วข้อมูลที่ได้มาท่านจะเอาไปทำอะไรท่านจะนั่งดูเหรอวันนี้เราตรวจสอบข้อมูลของเมื่อ8เดือนที่แล้วนะฮะได้มา1วันแล้วครับ <laughs> นะฮะคือไม่มีเหตุผลเลยที่จะทำ Single Gateway นะฮะถ้าอยากจะทำก็ทำเลยแต่ช่วยรับผิดชอบด้วย แล้วสุดท้ายนะ แอบกระซิบนิดนึงนะฮะจริงๆน่าจะให้ท่านลงมือทำไปก่อนค่อยแอบกระซิบนิดนึงว่าถ้าท่านดักทุกอย่างใช่ไหมสมมติคนโอนเงินคริปโตท่านจะดักจับคริปโตใช่ไหมฮะได้ท่านจะดักจับได้เลยถ้าท่านทำ Single Gateway นะครับพอเขาส่งโอนเงิน transaction ออกมาปุ๊บนะท่านดักจับได้เลย แต่ข้อมูลที่ท่านจะได้เนี่ยท่านไปถอดใน chain นะในบล็อกเชนออกมาดูนะครับท่านจะเห็นว่ามีการโอนเงินเท่านี้จริงแต่คนที่โอนเงินเนี่ยเป็น username แล้วท่านก็ไม่รู้อยู่ดีว่า username นั้นคือใคร เพราะว่าเจ้าของ exchange หรือเจ้าของ wallet เขาก็จะไม่เปิดเผยข้อมูลให้ท่านอยู่ดี ใช่ไหมฮะ สุดท้าย Single Gateway ที่ท่านทำไปมันจับการโอนเงินคริปโตก็ไม่ได้ไง แล้วจัดการกับ call center ก็ไม่ได้ ทำเลยนะครับผมอยากให้ทำนะฮะและผมอยากให้ท่านรับผิดชอบด้วยนะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยกับผมอย่างไรก็ตามแต่ท่านสามารถท้วงติงมาที่ผมโดยตรงได้ทุกที่ ลูกน้องท่านมีเบอร์มีที่ช่องทางติดต่อผมอยู่แล้ว ผมจะรอท่านอยู่ที่ท่าน้ำทุกวันนะครับ
ล้ำหน้าโชว์